ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Just Jay ค่ะนี่อยู่เกม Bleach Immortal Soul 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 คนอีกเช่นเคย ไม่สิจะเอกเช่นเคยกันไม่ได้ เพราะปกติเราจะพบกันในอีก Account นะคะ แต่อันนี้คือเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่แล้วทุกคนคือล่าสุด เอ็กซ์ เจ็ด มันเอาอีกแล้วนะฮะเขาเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่อีกแล้วอ่ะทุกคน ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ใหม่รอบนี้บอกเลยว่าลดหนักกว่าเดิมอีก คือสายฟรีกับสายเติมแทบจะเท่ากันนะ เมื่อกี้จะกดแพ็คไปหนึ่งแพ็คนะคะ แพ็คใหญ่ที่สุดเนาะ ก็ได้มาเป็นวิปเจ็ดเลย นี่ จะกดแพ็คนี้ไป สามสองแปด นะคะ ก็ขึ้นมาเป็น เอ้ย จะวิปเจ็ดจะวิปแปดแล้วทุกคน เออ เพราะว่ามันแจกเยอะมาก แล้วก็มีภาษาไทยเหมือนเดิมนะคะ คือใครที่จำได้ว่าเจเคยเล่น Bleach Immortal Soul เนี่ยก่อนหน้านี้ก็คืออันนั้นคือก็ไม่ได้ลดเยอะขนาดนี้ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็เติมอยู่ดีนะคะ แต่ว่ารอบนี้คือลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันจะอดใจไหวหรอ แล้วก็เมื่อเช้าเห็นน้องๆอ่ะ พิมพ์กันในกลุ่มว่าจะมาเล่นเซิร์ฟหนึ่งนะคะ เออ แต่ว่าเจียมาไม่ทันเนาะ ก็ไม่เป็นไร ก็ได้อยู่เซิร์ฟสิบสอง ใครที่จะมาจอยเซิร์ฟสิบสองนะคะ ก็สามารถมาจอยได้เนาะ เจก็น่าจะอยู่เซิร์ฟนี่แหละเรื่อยๆนะ อืม ซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยก็ยังเห็นคนไทยอยู่นะเนี่ย โยโกโซเนี่ย มีคนไทยไหมเนี่ย เออ ก็เห็นอยู่นะ พอเห็นบ้างเนาะ แล้วก็สำหรับตัว Bleach Immortal Soul เนี่ย ถ้าใครเนี่ยอยากที่จะเล่นเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวเจทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างละกัน แล้วก็กดลิงก์นะคะมา มันก็จะขึ้นหน้านี้เนาะ Bleach Immortal Soul นะคะ เซิร์ฟ เซิร์ฟเวอร์ใหม่ ตอนหนึ่งทุ่มวันนี้เนาะ เวอร์ชันฟรี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดนะคะ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้นะคะ ก็คือนอกจากเปิดตัวใหม่แล้วนะคะ ก็คือมีหลายภาษาด้วยนะ แล้วก็มีคูปองให้ด้วยนั่นเองนะ เวอร์ชันฟรีการส่งคูปอง หกร้อยสี่สิบแปด ใบต่อวันนะ ก็ค่อนข้างที่จะให้เยอะอยู่เหมือนกันเนาะ และถัดมามาดูในส่วนของกิจกรรมกันบ้างดีกว่าเนาะ ว่ากิจกรรมเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยมีอะไรบ้างนะ รางวัลสะสมตัวละครนะคะ ก็สะสมตัวละครนะคะ ดังรูปนะคะ ต่อไปนี้ก็จะได้ของรางวัลนั่นเอง อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ได้เป็นเศษงินนะทุกคน เออ อิชิมารุงินนะคะ ก็ได้เป็นตัวนี้แล้วก็วิปแปดนะคะ เติมครั้งแรกนะคะ แจก เออ เซนบงซากุระเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะกดเติมให้ดูอีกสักรอบแล้วกัน นี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ชึบนะฮะ ก็เติมฟรีนะฮะ ศูนย์บาทนะทุกคน ก็ชึบนี่ โอ้โห เนี่ย ได้เศษเซนบงซากุระขึ้นมาอีกนะฮะ ตอนนี้วิปแปดจะขึ้นวิปเก้าแล้วทุกคน คือไม่เสียตังค์สักบาท โคตรดีนะฮะ ตัวละครตอนนี้ก็คือมีในส่วนของเซนบงซากุระนะคะ การอัปดงอัปเดตตัวละครอัปเกรดก็คือเหมือนเหมือนเดิมเลยนะคะ นี่ อัปเกรดตรงนี้ได้ กดอัปเกรดปุ่มเดียวได้เลย กดจึ๊บ อ่ะ นี่ ก็คือค่อนข้างเล่นง่ายเหมือนเดิม turn-based นะคะ สไตล์แบบน้องๆชอบนะ นี่ ตอนนั้นนะมีหมดแล้วพวกเนี้ย เออ เนี่ย ไอซงไอเซนต่างๆ เนี่ย อะไรเงี้ย เนี่ย ตัวนี้ก็มีนะฮะ แต่ว่าไม่เป็นไร เนี่ย โอ้โห เพิ่งทำเปิดไปเลยเนี่ย น้องซุยฟงอะไรเงี้ยก็มีหมดแล้วนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรเรากลับมาเล่นใหม่ก็ได้เนาะเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ใหม่คนไทยเห็นว่ามาเล่นกันเยอะ น่าจะสนุกกว่าเดิมนะทุกคน ในส่วนของ gameplay นะคะ ก็เหมือนเดิมเลย ตะลุยด่านนะทุกคนก็ต้องมานั่งเล่นด่านใหม่เนาะ เอากดไม่โดนอีกละอ่ะ เนี่ยก็รูปแบบนะคะสไตล์ turn-based เนาะต่อสู้นะคะนี่ใครเคยเล่นเวอร์ชันเก่าก็เหมือนกันมันคือเวอร์ชันเดียวกันแค่เวอร์ชันนี้เปิดใหม่แล้วลดจัดหนักจัดเต็มกว่าเดิมแค่นั้นเองเนาะใส่ตัวละครสูงสุดหกตัวนะคะมี พี วี พี เนาะมีศึกดวลทวยเทพอะไรประมาณนั้นเออ นี่ ภาพสวยนะทุกคนภาพสวยเหมือนเดิมเลย อันนี้ปรับปรับหกสิบ เอส พี เอฟ นะฮะ คุณภาพสูงนะ ก็ สวยดีนะฮะ เหมือนเดิมกลับมาเล่นใหม่อีกละ <laughs> เหมือนวันพันนะทุกคนคือ แม่งเล่นอยู่งั้นอะเล่นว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 นนะฮะแค่เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์เออ นี่ฮะเรามัน เล่นแต่เกมเก่าๆเนาะวนไปวนมาแต่เกมใหม่จริงๆก็เล่นเออแต่ว่าคืออันนี้มันพิเศษตรงที่มันลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไงเรา ก็อยากจะเล่นอีกอะเนาะ <laughs> ไม่รู้ทำไมแต่ว่าเออมันก็อยากอยากเล่นใหม่เออชอบเริ่มต้นใหม่นะ <laughs> นี่ตัวละครเนี่ยยิ่งปลดล็อกไปเรื่อยๆมันก็จะยิ่งอัปเกรดไปเรื่อยๆเนาะอันนี้กดขยายดาวนะคะก็คือมีตัวละครซ้ำ เทคนิคนะคะก็กดเลื่อนระดับไปได้นี่ ไหนดูซิเส้นบงซากุระเรามีกี่ตัวโอ้โหซ้ำสามร้อยกว่าใบ นี่ ขึ้นดาวไปเลยรัวๆกดปุ่มเดียวอัปเกรดไปโลดตัวนี้ก็ใช้ไปยาวๆนะคะไอตัว ssr เนาะ gameplay เหมือนเดิมทุกอย่างนะฮะแล้วก็นี่ได้รับตัวละครฟรีด้วยถ้าผ่านด่าน ผ่านด่านสองขีดสี่นะคะได้รับตัวละครฟรีสามดาวนั่นเองนะในส่วนของกาชานะคะก็น่าจะสนุกนะเพราะว่าด้วยความที่เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนมันมันเติมฟรีใช่ไหมอย่างงี้ก็กาชาฉ่ำนะคะสายฟรีสายเติมนะคะทุกคนจะเท่ากันหมดนะเพราะว่ามันฟรีวันละเท่าไหร่นะเมื่อกี้สามเท่าไหร่กี่คูปองวะลืม หกร้อยสี่สิบแปดคูปองต่อวันนะคะก็ค่อนข้างที่จะฉ่ำอยู่ในส่วนของการ สุ่มกาชานะคะตอนนี้ก็มีอุคิวราเนาะ นี่ การแปลก็ยังแปลไม่ได้เป๊ะนะเออไม่ได้เป๊ะมากนะยังมีตัวละครหลายๆตัวที่ผิดอยู่เนาะ อืม นี่เหมือนเดิมเนี่ยเดี๋ยวเราเปิดตู้นี้ให้ดูดีกว่า อุคิอุล่านะฮะ นะ การเปิดกาชาแอนิเมชันคล้ายๆเดิมนะฮานะทาโร่นะ ได้เศษอุคิอุล่ามาหนึ่งมุมอะไรวะ มันแปลแบบแปลกๆอีกแล้วนะ มีแพทภาษาไทยนะทุกคนถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยสมประกอบก็ตามแต่ อะไรเนี่ยซุยฟงกลายเป็นโซอิฟอน อุชิอุล่า ได้สิบแต้มละ นะก็ลองโหลดมาเล่นกันได้นะเพราะว่ามันเติมฟรีอ่ะทุกคนชิลอะได้ตัวนี้มาตัวหนึ่ง ดูซิเอาอุคิอุล่าสักหนึ่งตัวไป นี่ดูซิ ตัวนี้หนักเลยชื่ออะไรนะ <laughs> ทีมแปลไม่คุยกันปะวะอารมณ์แบบตัวนี้ชื่ออะไรนะอะไรนะอ๋ออะไรนะโอเคอะไรแบบนี้ <laughs> ตลกอะแซวนะแซวเล่นแซวเล่นแต่เราก็เล่นเกมเขาอยู่ดี เข็นใส่ ไหนดูซิอีกสักหนึ่งโลไป ชิลนะเพราะเราเติมฟรี วันนี้หมดโควต้าพรุ่งนี้เอาใหม่ อ่าได้ละ ไหนดูซิ ตัวละคร เอ้ยนี่ไงคิวล่าชื่อ สังเคราะห์ ยู อาร์ นะฮะ ยู อาร์ ตัวแรกนะคะของเซิร์ฟเวอร์เนาะก็วันนี้เปิดวันแรกวันนี้ก็คือวัน ศุกร์นั่นเองนะทุกคนก็เป็นช่วงเวลาเปิดที่ดีนะเปิดวันศุกร์นะฮะก็เด็กน้อยก็เลิกงานเอ้ยเลิกเรียนพอดีผู้ใหญ่ก็เลิกงานพอดีเนาะเออก็ลองโหลดมาเล่นกันได้เดี๋ยวเจทิ้งลิงก์ไว้ให้ในข้างล่างเนาะ description แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดละกันเผื่อใครอยากกลับมาเล่นเกมนี้นะ ชิวๆทุกคนเออไม่ซีเรียสนะเพราะว่าเกมฟรีเนาะ เติมฟรีด้วยนะมี ยู อาร์ กันแบบง่ายๆนะก็ชิลๆสำหรับเกมนี้นั่นเองนะเกมเปิดวันแรกอาจจะกระตุกนิดนึงเพราะว่าคนเล่นเยอะจริงๆแล้วก็เล่นมาจากแบบหลายประเทศเนาะก็ไม่ใช่แค่ไทยนะมันก็จะมีความกระตงกระตุกอะไรประมาณนี้เนาะใครเล่นก็แนะนำให้เปิดในส่วนของ booster นะทุกคนกดเปิดอ่ะแล้วเราไม่เปิดไงประเด็นก็ว่ามันหลุดบ่อยนะกดเปิด booster แล้วก็เล่นก็จะทำให้ช่วยลดในเรื่องของความกระตุกอะไรเงี้ยความลื่นของเกมเนี่ยก็จะดีขึ้นเนาะ แต่ใครที่เปิดที่เล่นในโทรศัพท์บางคนเปิด booster แล้วเข้าเกมไม่ได้ก็มีนะทุกคนก็ลองปิดปิดเปิดเปิดอยู่อย่างนั้นแหละเออเจ๊ก็กว่าจะเข้าเกมได้นะก็นานอยู่ไม่รู้ว่าน้องๆที่เล่นกันตั้งแต่เช้านี่คือแบบว่า ทำได้ยังไงนะเออเพราะว่าเราเข้าไม่ได้นะทุกคนก็เติมเติมเงินเนี่ยก็เติมได้ทุกแพ็คนะหกร้อยกว่านะก็ไล่กดไปนะให้มันครบทุกอันนะก็วี สายฟรีวิปสิบห้าอะไรเงี้ยก็จัดเต็มกันไปได้เลยนะสำหรับเกม Bleach Immortal Soul นั่นเองอะก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนสำหรับเกม Bleach Immortal Soul เนาะก็แวะมาอัปเดตไวๆนะว่าเขาเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่แล้วเนาะเจอยู่เซิร์ฟสิบสองนะทุกคนเซิร์ฟนี้นะคะเจทิ้งลิงก์ไว้ให้ลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่ใช่ตัวที่ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเป็นตัวที่ลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe กันแล้วเจอกันใหม่เหมือนเมื่อเจอไอ